ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ คนดูดวงไม่ใช่คนงมงายไร้สาระ แต่การดูดวงทำให้เรารู้อนาคตล่วงหน้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูรู้ทันดวงนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงรายปักษ์ประจำวันที่ 16 จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือเกิดช่วงระหว่าง 16 สิงหาถึง 15 กันยา หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีสิงห์นะครับ แต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีสิงห์อย่างที่คุณเข้าใจ อาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ ฉะนั้นหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมา ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงปักหลังของเดือนมิถุนายนนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ ในช่วงนี้ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ตอนนี้โคจรไปตกในเรื่องของลาภะหรือโชคลาภนั่นแปลว่าโอกาสที่คุณจะได้โชคได้ลาภมีความเป็นไปได้ แต่โชคลาภอาจจะไม่ได้หมายถึงในเรื่องของการเสี่ยงโชค ซื้อหวยหรือซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้น แต่โชคลาภอาจจะหมายถึงในเรื่องของคนช่วยเหลือ หรือการกู้หนี้กู้แบงก์กู้ธนาคารกู้โอดีหรืออาจจะมีโชคจากความรัก หรือมีโชคจากการทำงาน แต่พอไปดูในจังหวะ2แล้วก็ต้องเรียนให้ฟังว่าโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จ หรือมีโอกาสที่จะ ได้เซอร์ไพรส์มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานครับถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานประจำหรือทำงานเก็บเงินเดือนก็ต้องบอกก่อนว่าในช่วงเดือนนี้โอกาสที่คุณจะมีงานมากขึ้นหรืออาจจะได้รับมอบหมายงานสำคัญคุณอาจจะมีหน้าที่และความรับผิดชอบ ตายตัวอยู่แล้วแต่ผู้ใหญ่หรือเจ้านายของเราอาจจะเห็นว่าเราเป็นคนที่มีคุณสมบัติมีความสามารถก็เลยมอบหมายงานมอบหมายหน้าที่ให้เราทำก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะได้แสดงศักยภาพแสดงผลงานให้ผู้ใหญ่หรือเจ้านายเราได้ประจักษ์ว่าเราก็เป็นคนที่มีความสามารถคนหนึ่งเช่นกันฉะนั้นการที่เราได้รับมอบหมายงานสำคัญแสดงว่าเราเป็นที่ไว้อกไว้ใจ ในบรรดาเจ้านายและหัวหน้าของเราฉะนั้นเราต้องแสดงหน้าที่แสดงบทบาทตรงนี้อย่างน้อยเดี๋ยวมันจะเกิดผลดีต่อตัวเราหรือการงานของเรามีโอกาสครับที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีโอกาสที่จะได้เพิ่มเงินเดือนเพิ่มสวัสดิการต่างๆก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีฉะนั้นโชคลาภอาจจะหมายถึงในเรื่องของการงานก็ได้แต่การงานของคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ตอนนี้ถือว่าดีถือว่ามั่นคงถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานส่วนตัวทำงานอิสระหรือทำงานฟรีแลนซ์เป็นจ็อบต่างๆเนี่ยคุณเห็นภาพได้เลยว่าในช่วงนี้งานของคุณเนี่ยมีเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่คุณรับหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นงานที่ได้ผลตอบแทนน้อยหรือได้ผลตอบแทนในระดับมากตอนนี้คุณไม่เกี่ยงในการที่จะทำงานหรือทำหน้าที่ตรงนั้นฉะนั้นในเรื่องของงานตอนนี้ถือว่าโอเคและตำแหน่งดาวการงานคือดาวศุกร์เนี่ยมันโคจรอยู่ในเรื่องของธาตุลมฉะนั้นโอกาสที่คุณจะได้งานจากที่ไกลๆจะได้งานจากต่างประเทศได้งานจากลูกค้าในต่างจังหวัดจึงมีโอกาสที่จะเป็นไปได้เหมือนกันฉะนั้นสตอรี่เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเนื้องานผมไม่ค่อยห่วงถือว่าเดือนนี้งานของคุณเยอะเลยทีเดียวอาจจะไม่ได้มี เวลาในการที่จะพักผ่อนหรือในการที่จะหยุดพักเบรกแต่อย่างใดแต่ว่าเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าน้ำขึ้นรีบตักฉะนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็รีบทำในตอนนี้เลยมันไม่ได้หมายความว่าจะดีตลอดปีตลอดไปนะครับมันก็อาจจะเป็นช่วงๆของชีวิตตอนนี้ดวงดาวโคจรในเรือนชะตาที่ดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานก็น่าจะรีบกอบโกย เม็ดเงินและก็รายได้ให้มากที่สุดนะครับส่วนในเรื่องการเงินเป็นอย่างไรบ้างตำแหน่งการเงินก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีหรือเซอร์ไพรส์มากเพราะตำแหน่งดาวการเงินคือดาวพุธตอนนี้โคจรตกในเรือนกัมมะซึ่งก็แปลว่าเงินได้จากสิ่งที่ทำเงินได้จากงานเงินได้จากอาชีพเงินได้จากธุรกิจทำมาค้าขายฉะนั้นการเงินถือว่ามาได้สวยเลยทีเดียวและมีเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่ามีดาวพระเกตมาตกในเรื่องของการเงินด้วยนั่นแปลว่าหลังจากที่คุณได้เงินจากการทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพทำธุรกิจแล้วอาจจะมีเซอร์ไพรส์ การเงินได้มาแบบฟลุกๆได้เงินแบบคาดไม่ถึงได้เงินโดยเสน่หาได้เงินโดยเสี่ยงโชคมันมีความเป็นไปได้หมดเลยทีเดียวเพราะว่าดาวพระเกตุตัวนี้ยังอยู่ในเรือน ของการเงินของคุณเนี่ยไปจนถึงช่วงประมาณวันที่9กรกฎาคมฉะนั้นคลิปนี้อยู่ในช่วงถึงสิ้นเดือนมิถุนายนยังมีระยะเวลายาวไปจนถึงวันที่9กรกฎาคมโอกาสที่คุณจะได้เงินมาแบบฟลุกๆแบบไม่คาดคิดคาดฝันมีโอกาสเป็นไปได้ผมเคยทำนายเรื่องแบบนี้ให้กับลูกค้าบางคนก็อาจจะได้เงิน OD นะครับหรือเงินเขาเรียกว่าสินเชื่อส่วนบุคคล โดยที่ไม่ได้ยื่นกู้แต่ว่าทางแบงก์ทางธนาคารก็อนุมัติมาให้อะไรประมาณนั้นหรือถ้าคุณยื่นกู้แบงก์กู้ธนาคารกู้ไฟแนนซ์ต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ก็มั่นใจว่า เครดิตของคุณดีโอกาสที่คุณจะกู้ได้มีความเป็นไปได้เช่นกันฉะนั้นการเงินของคุณในช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างจะลงตัวหรือว่าดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูในเรื่องของความรักดูบ้างนะครับตำแหน่งของดาวความรักของคุณคือตำแหน่งของดาวราหูแต่ราหูตกในเรือนกัมมะนั่นแปลว่าถ้าคุณมีคู่ครองคู่ชีวิตเป็นตัวเป็นตนอยู่กันมาในระดับหนึ่งแล้วความรักของคุณตอนนี้ถือว่าไปได้เรื่อยๆหรือไปได้ดีนะครับไม่ได้มีเหตุหรือมีความกังวลใจแต่อย่างใดที่เป็นเรื่องหนักๆหรือเป็นเรื่องรุนแรงอาจจะมีปัญหาการกระทบกระทั่งในเรื่องของคำพูดดูบ้างแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่เพราะว่าคนเราอยู่กันมานานบางทีความเบื่อความชินชาความไม่เซอร์ไพรส์ความไม่เอาใจมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นฉะนั้นคุณอย่าไปซีเรียสกับปัญหาที่มันมีเรื่องจุกจิกเรื่องขัดแย้งอารมณ์ความคิดอาจจะไม่ตรงกันบ้างด้วยอาจจะอายุมากขึ้นหรือว่าอาจจะมีอะไรที่มันอยู่เนื้ออยู่ตัวกันแล้วเนี่ยมันก็คงไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่โตแต่อย่างใดหลับตาข้างหนึ่งบ้างหลับหูหลับตามันก็จะได้ไม่มีความเครียดหรือความกังวลใจนะครับผมยังมองว่า มีโอกาสที่จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมากกว่าที่จะเป็นเรื่องเสียหายนะครับเพราะว่าตำแหน่งดาวความรักของคุณก็ยังดีและไม่แน่นะครับคุณอาจจะมีโอกาสได้อะไรจากคนรักจากคู่ครองของคุณในช่วงเดือนนี้ก็ได้เพราะดูในจังหวะ1และดูในจังหวะ2แล้วมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้เช่นกันนะครับแต่ถ้าคุณเป็นคนโสดหรือคนที่กำลังเกิดใจกับใครสักคนหนึ่งก็มั่นใจว่าในช่วงเร็วๆนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เจอเพราะว่ามีตำแหน่งของดาวพฤหัสเล็งลัคนาและก็ทับในเรือนของความรักนั่นแปลว่ามันทับมาตั้งแต่ช่วงประมาณ30มีนาเป็นต้นมาและยังทับไปจนถึง ปลายเดือนกันยายน นั่นแปลว่าคนโสดมีโอกาสครับที่คุณจะได้เจอคนใหม่ๆเข้ามานะครับหรือคนที่มีโอกาสได้เจอแล้วได้คบแล้วนะครับในระดับหนึ่งแล้วในช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วไม่แน่ครับอาจจะมีความคิดที่จะทำอะไรร่วมกันเช่นซื้อบ้านร่วมกันซื้อรถร่วมกันหรือทำธุรกิจร่วมกันก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีฉะนั้นในเรื่องของความรักก็คิดว่าน่าจะเดินไปได้อย่างราบรื่นไม่ได้มีเหตุหรือมีปัญหาแต่อย่างใดถึง จะมีเหตุอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตหรือเป็นเรื่องรุนแรงนะครับ สิ่งที่น่าจะกังวลใจสำหรับตัวของคุณก็น่าจะเป็นเรื่องของคนในเครือญาติหรือคนในครอบครัวอาจจะมีโอกาสที่จะมีญาติผู้ใหญ่ เจ็บป่วยมีปัญหาสุขภาพมีปัญหาเรื่องของการ เจออุบัติเหตุต่างๆอาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลรักษาเนื้อรักษาตัวก็มีความเป็นไปได้แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องของญาติผู้ใหญ่อาจจะเป็นเรื่องของรถรานะครับอาจจะมีถูกเฉี่ยวถูกชนเข้าอู่เข้าศูนย์แต่ถ้าไม่ใช่รถเป็นเรื่องบ้านอาจจะมีการย้ายบ้านนะครับไปอยู่ที่อื่นชั่วครู่ชั่วคราวแต่ก็เป็นแค่ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองคงไม่ได้มีปัญหาหรือว่ามีอะไรที่รุนแรงแต่ประการใดแต่ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บป่วยของตัวคุณตอนนี้เท่าที่ดูในดวงดาวที่โคจรอยู่ในปัจจุบันก็คิดว่ายังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับก็ยังสามารถที่จะใช้ชีวิตหรือดำเนินชีวิตได้อย่างปกติฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับแต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยนะครับที่หมายเลข 0957050163 ID Line ก็คือ horovip_789 เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีโชคลาภกันทุกๆคนและขอให้สุขภาพแข็งแรงพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปสวัสดีครับ